เอาละครับ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้ว อัปเดตในวันที่สี่ สำหรับเซิร์ฟหกสอง หกสามศูนย์ ซึ่งวันนี้บอสกี้ของเราก็บิดไปที่เรียบร้อย บิดไปแล้วนะครับสำหรับบอสกี้ก็ก็ได้เตะทำการเตะออกจากกิวนะครับ ก็ว่างหนึ่ง ว่างหนึ่งที่นะครับสำหรับกิวราชาบักอันดับหนึ่งตึงๆแล้วก็ให้พี่ท็อปสองมาเป็นรองกิวแทนนะครับ ตอนนี้ก็กิวเราก็อยู่ที่หนึ่งเหมือนเดิมนะ ส่วนกิวของท็อปหนึ่งเนี่ยมาตีนำหน้าเรามากเลย ก็คือวันหนึ่งอ่ะขึ้นท็อปสองเลย ขึ้นท็อปสองเลยสำหรับกิวอันดับหนึ่งนะ ก็ใครที่อยากเข้ากิวพี่แกก็ทักไปขอได้นะ แต่น่าจะไม่รับแล้วมั้ง เพราะเต็มแล้วนะครับสำหรับกิวผมก็รับเรื่อยๆนะ ถ้าคนไหนพลังเยอะกว่าผมก็รับคนนั้นเลยนะครับ ก็จะมีครูแบงค์กิกี้นะครับ แล้วก็มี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 ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ที่ผมจะออนใจนี่นะ แล้วก็จะมีพี่อิมนะครับ ที่จะเข้าในวันพรุ่งนี้นะ พี่เข้าในวันพรุ่งนี้นะครับ มีพี่อิมที่เข้าในวันพรุ่งนี้นะ เออก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตตัวละครกันเลย ก็วันนี้จะเป็นฟูบุกิที่พลังเยอะสุดนะครับ ก็กูเฮสึก็ตีตื้นมาแล้วนะ เออ กูเฮสึก็ตีตื้นมาแล้วนะครับ ก็ตอนนี้มาดูไอเทมปกติเรามีหินพัฒนาฮีโร่สองหินเลยนะครับ แล้วก็จะมีให้เลือกด้วยนะ คาดว่าอีกน่าจะพรุ่งนี้นะครับ ผมก็น่าจะยัดเป็นยัดเอาบอมเลยนะทุกคน พรุ่งนี้ก็จะยัดเอาบอมเลย มันจะได้กี่กี่ตัวพวกนี้เดี๋ยวผมดูก่อน พรุ่งนี้จะได้หนึ่ง หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า ก็ได้พรุ่งนี้แน่แน่นอนครับ แล้วไม่ต้องยัดเพชรด้วย ก็ถือว่าประหยัดไปอย่างหนึ่งเลยนะครับ ก็ประหยัดไปอย่างหนึ่งเลยนะครับ ก็เรามาดูนะกิจไซตามะ เดี๋ยวเรายังไม่ได้ทำเลย ผมลืมนะ ผมลืม ข้อวันนี้อันดับเราตกมาเป็นอันดับที่ยี่สิบหกนะครับ ก็ตกเยอะมากนะจากท็อปยี่สิบนะครับ จากท็อปยี่สิบ ตอนนี้มาเป็นท็อปยี่สิบหกแทนนะครับ ท็อปยี่สิบหกแทน ตอนนี้ใครที่อยากเข้าก็รับนะครับ รับเรื่อยๆนะ ถ้าใครแบบพลังเยอะกว่าหรือ หรือเป็นตัวโบตัวบั๊กอะไรเงี้ยก็เข้าได้นะครับ เข้าได้ เข้าได้เรื่อยๆเลย สำหรับใครที่คิดว่าผมคิดว่าตึงเกินไปแล้วแล้วแบบ นำหน้าผมเยอะเกินอะไรเงี้ยผมก็จะปล่อยให้ไปอยู่กิลอันดับหนึ่งนะเพราะว่า เอาจริงผมก็ไม่ได้จริงจังกับเกมนี้ขนาดนั้นนะครับ ก็เรามาดูอันดับ arena กันว่านี้จะตกที่อันดับสิบหกนะครับก็ เรามาดูกันเลยครับ ดูคนนี้นะเพราะว่าตกมาอันดับแปดอันดับเลยนะทุกคน ก็เขาจะใช้เป็นโซนิกเขาได้โซนิกนะโซนิกจีนอสแล้วก็ราชาน่านฟ้านะครับ แล้วก็ ตัวรับ damage ก็จะเป็น อ่าอ่าซูเปอร์ดาร์คชายนะครับ ก็เขาจะใช้เป็นคอ คอบาคุซันนะครับ อืม ตอนนี้ โกเอสึเรา ulti ไปนะเก้าหมื่น damage นะแล้วก็จีนอนระเบิดไปจากกลไปแปดหมื่น damage นะทุกคนก็เหลือสามตัว ก็ดาร์คชายมาต่อยหนึ่งดี จีนอนเกิดครับระเบิดไปจากกลมาแล้วก็ สี่หมื่น damage นะทุกคน ไปหวั่นเลยนะอุ้ยเรียบร้อยครับ แพ้ ไป แพ้เป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนเนาะ เออแพ้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แพ้เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน เรามาดูเขากันดีกว่า พรุ่งนี้เอ่อพรุ่งนี้ได้ปลดล็อก figure กลุ่มที่สี่นะครับ วันนี้จบที่พลังหนึ่งหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน หกร้อยสี่สิบห้านะครับแล้วก็จบเวลที่สี่สิบสี่นะซึ่งอันดับ Hero Episode เราก็อยู่ที่อันดับที่ เจ็ดนะครับ ก็เราได้ อันนี้ก่อนนะผมก็จะพยายามให้มันติด top ห้านะครับเพราะว่า top ห้ามันจะได้อะไรเดี๋ยวผมดูเดี๋ยวผมดูก่อน top ห้ามันจะได้เป็น รูปร่างโซนิก นะครับแต่ถ้า top สามก็จะได้เป็นอะตอมิกบวกกรอบแล้วครับนะครับแล้วก็จะได้ อาตาระดับ S นะครับ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเศษนะครับซึ่งสามารถ อัพได้ชิ้นหนึ่งแน่นอนนะครับถ้าเราได้ที่สี่นะ ได้ที่สี่ที่ห้านะครับ ก็ผมอยากได้กรอบ รูปกรอบรูปคงกระพันนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟหกสองห้าผมไม่ได้นะผมก็อยากให้มันได้เซิร์ฟนี้นะทุกคน <coughs> ก็เซิร์ฟนี้ค่อนข้างที่จะ bug นะครับ สำหรับซาโนดะนะครับเพื่อนผมเองนะครับจบที่อันดับสี่สิบ จบที่เวลสี่สิบห้าคนนี้จะเป็นคนที่ จบเวลไปก่อนผมตลอดเลยนะครับไม่รู้ว่าเขาเล่นยังไงนะ วันนี้ผมก็จบเพียงอ่าเลเวล สี่สิบสี่นะครับ ก็จะอยู่ในด่านที่ยี่สิบหกนะครับ ก็อยู่ในด่านที่สิบหกนะครับ ก็วันนี้ วันนี้ฟูกิสามดาวไปที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้ฟูกิสามดาวไปที่เรียบร้อยนะ วัน ก็สามดาวสี่ตัวนะครับ สามดาวถึงสี่ตัวเลยนะทุกคน ก็ถือว่าดีมากนะครับผมก็จะพยายามปั้นฟูกิสี่ดาวนะทุกคน ผมพยายามปั้นฟูกิสี่ดาวอยู่นะทุกคน เออผมพยายามปั้นฟูกิสี่ดาวอยู่นะทุกคนแล้วก็จีนอตด้วยนะจีนอตก็พยายามปั้นนะครับส่วน ราชาใต้ดินนะครับผมก็จะรอได้โซนิกนะครับก็จะเอามาแทนราชาใต้ดินเลย นะครับก็จะได้ในวันวันพฤหัสนะครับ วันที่หกนะวันพฤหัสวันที่หกเราก็จะได้ห้าร้อยเพชรด้วยนะพรุ่งนี้จะได้เป็นอาวุธเฉพาะของราชาใต้ดินนะครับ เออพรุ่งนี้จะได้เป็นทางด้านของ อาวุธเฉพาะของราชาใต้ดินนะครับก็ วันนี้ค่อนข้างที่จะเล่นยากเลยนะครับเพราะว่า หนึ่งเพชรไม่มีพลังงานไม่พอด้วยนะครับ แถม ป่องม่วงผม ค่อนข้างที่จะบอกว่าไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เพราะว่า หาของก็ได้เกลือมากก็เลยคิดว่าไม่คุ้มก็เลยไม่หาดีกว่านะทุกคนเนาะ เออเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้อันดับเราจะได้พลังเยอะกว่านี้ไหม มาต้องฝึกฝนแล้วนะทุกคน มาต้องฝึกฝนนะครับก็ จะได้เยอะหน่อยขอโทษที่ลงช้านะทุกคนก็จะลงปุ๊บแล้วก็ ตัดปุ๊บลงเลยนะครับ ก็จะรีบตัดรีบลงนะครับผมเพราะว่า วันนี้ วันนี้ผมลืมผมแบบ ยุ่งมากเลยทุกคนยุ่งมากเลย ยุ่งมากเลยนะครับ ไอตัวที่เราอยากได้จะเป็นคิงนะครับซึ่ง แอบมี spoil นะครับอ่า support hero นะครับจะเป็นคิงในเดือนหน้านะครับ ซึ่งข้อมูลนี้มาจากเซิร์ฟจีนย่อนะครับไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่เขาบอกว่าจีนย่อ ต่อจากกระบองเหล็กก็คือคิง ยู อาร์ นะครับซึ่งผมจะรอเติมแน่นอนครับ ซึ่งผมจะรอเติมแน่นอนแต่ผมต้องการคิงมากแล้วก็ อีกตัวหนึ่งครับเกลวินคือผมอยากได้แต่ผมไม่มีตังเติมแล้ว สองพันแปด เลยทุกคน สองพันแปด แล้วก็ได้นี่ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อน สองพันแปด นะครับให้ขายตรงนะ สองพันแปด ได้ costume ยอดฝีมือโต้คลื่นนะครับแล้วได้ แพ็คหีบรูปชุดว่ายน้ำของเกลวินนะครับแล้วก็ จะได้ หีบตาเลือกใดๆนะครับคือตาเลือกได้นะครับ สามสิบกล่อง ถ้าเราเติมตรงนี้ทั้งหมดก็จะหมดประมาณ ห้าพันหก นะครับ ห้าพันหก นะครับก็จะเติมห้าพันหกนะซึ่งถ้าเติมอันนี้ก็จะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แนะนำให้เติมเว็บนะครับมันจะคุ้มกว่าแต่ผมไม่บอกนะเว็บอะไรเพราะเขาไม่ได้มีการทำการสปอนผมนะ เออ ถ้ามีก็ดีนะทุกคน ถ้ามีค่อนข้างที่จะดีเลยแหละ ถ้ามีนะ แต่นี่ไม่มี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อน ผมดูก่อนว่าจะได้เพชรอุ้ยได้ได้อยู่ มา เอาไว้นี่กันดีกว่า เราได้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปไอ้นี่กันก่อนเลย ฝึกฝน สายต่อสู้นะ ผมอยากให้มันครบฮะสามสิบไวๆนะครับ ก็มันจะได้ครบสี่นะ ครบสี่อันนี้นะครับ ครบเป้าหมายฝึกฝนสี่อันนะครับ ก็ทะลุหมดแล้วเหลือสายเทคนิคนะครับ สายในสายต่อสู้นะ เออ ก็เพิ่งปลดวันนี้สดๆร้อนๆนะครับ อันนี้ก็แนะนำให้ทำทุกวันนะครับอันนี้ แนะนำให้ทำทุกวันทุกเวลานะ ก็อันนี้ผมไม่น่าจะได้แล้ว ก็ไปนู่นดีกว่า เอาแล้วว่าจบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะ ก็มาอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีอะไรให้ดูนะ ผมเล่นไปหมดแล้วนะครับ เล่นหลังไมค์ไปหมดแล้วนะครับ ก็ เกรงว่า ผมอยากมาอัดแล้วก็พากไปแล้วก็เล่นไปเลยนะครับ ไม่อยากมาอัดย้อนหลังนะ เพราะว่า มันจะงงนะครับ ซึ่งเราขนาดพากย์สดแบบเนี้ย เราก็ยังงงอยู่แล้วอะแล้วเราไปพากย์ทีหลังอะแล้วเราไม่รู้เราจะพูดอะไรในตอนนั้นอะเรา จะงงมากเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะ พูดอีกรอบหนึ่งก็จบลงไปแล้วนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ